กันด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่กันในเกม LINE Rangers นะครับอยู่กันในช่อง Nueng GTC ในคลิปนี้นะครับผมจะมาปั้นบอสลุงหนวดเก้าดาว max นะครับใน ไอ ดี หลักของผมนะครับก็ผมมองว่าลุงหนวดเนี่ยหลายๆคนน่าจะได้เห็นแล้วนะครับบนลีก top ตำนานนะฮะ เรียกได้ว่าทุกทีมนะนะตอนนี้นะที่ติด top ตำนานเนี่ยจะต้องมีบอสลุงหนวดนะครับแล้วก็มีการนะครับปรับเปลี่ยนนะครับมาเล่น combo ตัดแร่นะครับแล้วก็เพิ่มแร่พันธุ์กันมากขึ้นนะครับเลยทำให้ใครนะครับที่มีทีมแบบ ทีมตัดแร่นะครับทีมเพิ่มแร่พันธุ์ก็จะก็จะเอากลับมาใช้ได้นะปัจจุบันเนาะก็ top ตำนานก็เล่นกันอยู่แล้วผมลองไปเล่นก็เออ เพิ่มแร่พันธุ์นะฮะแล้วก็เป็น combo ตัดแร่ก็เล่นได้นะครับหรือใครจะเล่นผสมก็ได้เหมือนกันอย่างอ่าตัดแร่บวกกับหยุดห้าวินาทีเพราะว่าตัวละครห้าวินาทีส่วนใหญ่จะมีแต่ตัวละครเก่งๆนะครับแบบ ดูดุนะครับอ่าเป็นตัวละครดูดุเก่งๆก็สามารถนำมาเล่นผสมกันได้นั่นเองนะครับเหมือนอย่าง ไอ ดี ผมนะ ไอ ดี ผมก็มีห้าวิบ้างมีตัดแร่บ้างมีเพิ่มแร่พันธุ์บ้างไม่ได้ไปทางใดทางหนึ่งสุดๆเลยนะครับเพราะว่าเราเล่นตาม Ranger ที่ทีมเรามีนั่นเองนะครับมาฮะเดี๋ยวเรามาปั้นลุงหนวดเก้าดาว max กันนะก็ผมเพิ่งจะปั้นอ่าเก็บวัตถุดิบนะครับแล้วก็เก็บจุติมาอัพเนาะแล้วก็รอวันเสาร์อาทิตย์อีกนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าไปปั้นวันธรรมดาเนี่ยเก้าดาว max มันเปลืองทรัพยากรในคลังเนาะพวก Ranger อะไรพวกนี้อันดับแรกเลยนะครับมาแลกกบกันก่อนตอนนี้ผมมีกบเก้าดาวอยู่ทั้งหมดสามตัวนะครับอ่าก็จะมาแลกจากร้านค้าตรงนี้อีกหนึ่งตัวนะครับอ่าผมยังไม่ได้แลกเลยก็สี่ตัวแล้วก็ขอแลกตั๋วปลุกพลังนะเดี๋ยวในคลิปนี้เรามาลุ้นความสามารถเก้าดาวของบอลลุงหนวดกันด้วยว่าผมจะได้อะไรนะครับร่างโคลนเลยได้ไหมอยากขึ้นเก้าดาวแล้วแบบร่างโคลนออกเลยนะอยากให้เป็นอย่างนั้นเหมือนกันนะครับอ่ะมา ขึ้นเก้าดาวกันดีกว่านะครับผม รอไว้นานแล้วกว่าจะขึ้นเพราะว่าตัวละครนี้แบบ ต้องเก้าดาว max นะทุกคนนะจะเก่งขึ้นไปอีกนะครับสำหรับบอลลุงหนวดของเรามาครับความสามารถเก้าดาวได้อะไรร่างโคลนร่างโคลนร่างโคลน ร่างโคลนมาครับร่างโคลนขอร่างโคลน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 โอ้โห ฟื้นพลังนะ เออ คือก็ใช้ได้อะแต่ผมอยากให้สุดไงอยากให้เป็นร่างโคลนอะแต่ถ้าผมกดรีครั้งนี้น่าจะออกเป็นอย่างอื่นไหมอย่างอันนี้นะครับถ้า Ranger แบบเข้าข่ายแบบพ่ายแพ้เนาะก็จะฟื้นมา เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือฟื้นมาอีกหนึ่งครั้งคล้ายๆความสามารถกับเอเรนที่ผมเคยรีวิวเนาะที่ตายนะครับอ่าแล้วก็จะฟื้นขึ้นมาเลือดอีก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็จะมาเล่นใหม่แต่ผมชอบร่างโคลนไงจะได้มาทำ combo ตัดแร่เร็วๆนะฮะอ่ะ มานะตอนนี้อยู่ที่ฟื้นพลังมีตั๋วอยู่หนึ่งใบนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าได้หรือเปล่านะ ล่างโคนโอ้โห นี่ไง มันเป็นอย่างนี้อ่ะ <laughs> ก็ต้องเล่นไปก่อนนะครับ ตามที่มีนะ โอ้โหอ่ะมา เดี๋ยวมาใส่กบเก้าดาวกันนะฮะ แล้วก็มาอัพเป็นเก้าดาว max กันเลยนะครับ เป็นเก้าดาว max ตัวที่หกนะครับ ใน ไอ ดี หลักของผมนะ ณ ตอนนี้นะครับ เรียกได้ว่าปั้นกันแบบไม่ลังเลเลยก็ว่าได้นะครับ ไปครับ กบเก้าดาวสี่ตัว อ่า ผมยังมีเดือนนี้ยังมีกบแจกอีกสองตัวนะ จากอ่าใช้ตั๋ว สิบจุดห้า ปีสุ่มครบ แล้วก็ล็อกอินครบ ยี่สิบ วันนะครับ อ่ะผมมีลีโอนาร์ดเก้าดาวอยู่เดี๋ยวเรายัดลีโอนาร์ดกันไปก่อนเลยนี่ครับ บอสลุงหนวดของเรา บอกเลยว่ารู้เรื่องฮะ อ่ะ มา นี่ครับ กบเก้าดาวผมเก็บไว้เพื่อหน้าที่นี้นะ เอามาอัพนี่แหละนะครับ มา ตอนนี้เลเวลหนึ่งร้อยหกสิบสองนี่นะ อ่ากบเก้าดาวก็เวลขึ้นเยอะหน่อย แต่มันจะมา อ่า ขึ้นน้อยตอนช่วงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเนาะ จะขึ้นยากแหละนะครับ อ่ะหนึ่งร้อยหกสิบหกแหละนะครับ นี่หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด เออ <laughs> เฮ้ย มีกบเก้าดาว อี พี ก็เวลขึ้นง่ายอยู่นะ อ่านี่ฮะหนึ่งร้อยหกสิบเก้า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแหละ อ่ะ ตอนนี้เริ่มยาก แต่ไม่เป็นไรผมฟาร์มจุติรอไว้แล้วนะครับ แล้วก็มาที่ อ่า ล่าสุดนะครับ อ่า ใส่จุติไปเลยนะครับ นี่นะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดนะก็มีคนถามผมนะครับว่า เฮ้ย ต้องใช้จุติกี่ตัวนะครับ ผมได้ทำคลิปไปแล้วเนาะ ประมาณไม่เกินสามร้อยตัว สองร้อยกว่าตัวนะ ถ้าอัพวันเสาร์อาทิตย์นะ แต่ถ้าเกิด อัพนะฮะ วัน วันที่มันไม่ใช่คูณสองอะ เลเวลอะ ก็น่าจะประมาณสามร้อยตัวบวกบวกได้เหมือนกันสำหรับจุตินะครับ ก็ต้องเตรียมวัตถุดิบกันนิดหนึ่งนะ เอามา นี่ครับ โอ้ได้เสียดายนะ ความสามารถเก้าดาวไม่ได้ร่างคนนะ ไม่สุดเลยอะต้องหามารีเพิ่มอีกแล้ว <laughs> จะหาจากไหนนะ เออ ต้องจัดแพ็คนะครับ อ่า ไปนะ ลุย มา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่แล้วครับตอนนี้ โอ้โห เรียบร้อยมา มา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ โห ขึ้นน้อยมากเลย จะพอหรือเปล่าเนี่ย จุติผมฟาร์มมาไม่เยอะด้วยไง นะ พอไหม หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าแล้ว โอเค หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า อื้อหือ ขึ้นค่อนข้างน้อยเลยนะ เอาไป หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกแล้วนะครับ เหลืออีกสี่เวลนะครับ ก็จะเก้าดาว max นะครับ อ่า ไป ปึ๊บ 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 โอเค โอ้โห ขึ้นทีละกี่เปอร์เซ็นต์วะเนี่ย ห้าตัว <laughs> อ่ะ ก็เนี่ยแหละนะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บวกบวกก็จะยากหน่อย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เหลืออีกสามเลเวลนะครับผมนะ บอสลุงหนวดผมก็จะเก้าดาว max นะฮะ อ่า เดี๋ยวไปเล่นใน พี วี พี กันด้วยนะครับ ว่าจะโหด ขนาดไหนนะ เออ บอกเลยเลยว่าทีมผมก็จะแข็งแกร่งขึ้นไปอีกหนึ่งระดับนะ แข็งแกร่งขึ้นไปอีกมา นี่ครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด มา อ่า ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด จึ๊ดจึ๊ดจึ๊ด แล้วก็นี่นี่ ร้อยเจ็ดสิบแปด เหลืออีกสองเลเวล และก็ตามด้วย ร้อยเจ็ดสิบแปด เหมือนเดิมนะครับ โอ้โห เวล ผมกลัวจุติจะหมดก่อนนะดิ อ่ะ ร้อยเจ็ดสิบเก้า แล้ว มา ใกล้ละ ใกล้ละ ร้อยเจ็ดสิบเก้า สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้ว ใกล้ละนะ ใกล้ ใกล้ถึงความจริงของเราละนะ เอามา ปึ๊บ ปึ๊บ ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ แล้วตอนนี้ และก็ โอ้โห จุติผม จุติผมหมด จุติตัวอื่น โอ้โห จุติหมดคลังนะ ฟาร์มมาประมาณร้อยตัวนะ เออ ดีมีกบเก้าดาวช่วยนะ ไม่งั้นเป็นเรื่องนะ อ่า ผมจะสั่งเวยตัวไหนดีอะ อ่า สั่งเวยอะไรดีวะ ตัวไหน ตัวไหน สั่งเวยตัวไหนดี ตึ๊ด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  ตัว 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 คิสกิ อ่ะ คิสกิ ปั๊บ เรียบร้อยครับ ลุงหนวดผมเก้าดาว max แล้วนะครับผมเรียบร้อยก็จะปล่อยตัวที่ สี่จุดศูนย์ ก็คือปล่อยตัว สี่ วินะ ส่วนกบ พี ยี่สิบเก้า แต้มกบผมไม่ได้ปั้น พี ร้อยเนาะ อ่า พลังโจมตีนะครับ พลังโจมตีก็ประมาณ สองล้านเนาะ สองล้านสองนะ สองล้านสองแสนนะฮะ แล้วก็เป็นเลือด เลือด เก้า ล้านนะครับ โจมตี สองล้านสองแสนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวบวกกับเกียร์บวกกับอะไรเดี๋ยวก็เพิ่มขึ้นมาอีกนะครับ เป็นโจมตี สิบสาม ล้าน เลือด ห้าสิบแปด นะฮะ อันนี้คือรวมๆเนาะ แต่ความสามารถ เก้า ดาวไม่ได้ร่างโคลนเสียดายมากเลย ผมจะทำ combo นะ ตัดแร่นะครับ เดี๋ยวอนาคตสล็อตผมต้อง เก้า ดาว max ไปอีกนะ อ่ะ ไปลองกันหน่อยไหมว่าร่าง เก้า ดาว max เนี่ย ยิงแรงขนาดไหน เออ hyper max ผมก็ว่าแรงอะนะ อันนี้ เก้า ดาว max นะฮะ บอกได้เลยว่าแรงขึ้นแน่นอนนะครับ แรงขึ้นแน่นอน อ่ะมา เดี๋ยวมายิงบอสนกกันนะครับ ก็ Ranger อย่างตัวลุงหนวดนะ ผมแนะนำว่าให้ใส่เกียร์เป็นอัตราใช้ skill ไปหน่อยนะครับ เพราะว่า Ranger เขาค่อนข้างที่จะ อ่า ไม่ค่อยออก skill นะ ถ้าได้เกียร์ออก skill ไปก็จะเล่นแบบยิงง่ายขึ้นนะฮะ อ่ะก็พอๆกับล็อกนะ ถ้าถามผมนะ เออ ล็อกเก้าดาว max ผมก็โยนประมาณนี้แหละ อ่ะ อันนี้นะ อัน อันนี้นะ อัน อันนี้คือลุงหนวดนะ โยนประมาณนี้นะ damage หนึ่งรอบนะ เดี๋ยวมาดูล็อกกันนะ อ่า บาวล็อกผมก็ประมาณนี้นะครับ แต่ในเรื่องระยะนะครับ ลุงหนวดได้ ในเรื่อง buff เดือนลุงหนวดได้ บาวล็อกเนี่ยเก่ามากแล้ว แต่บาวล็อกยังเล่นได้อยู่นะ อ่า แต่ในเรื่องระยะลุงหนวดจะไกลกว่าบาวล็อก และจะได้โอกาสยิงบาวล็อกหายก่อน ถ้าไปเล่นใน พี วี พี แบบจริงๆ อ่า เดี๋ยวมาดูบาวล็อก damage นะครับ ผมจะใส่คล้ายๆกันเนาะ rune สีแดง สีม่วง แล้วก็สีเหลือง เนี่ย อุ้ย บาวล็อกเบาว่ะ เฮ้ย บาวล็อกเบากว่าอีก เออ อ่ะ เบากว่านะ เออ ตอนแรกบาวล็อกมันแรงกว่านี้ อันนี้น่าจะโดน nerf มันหรือเปล่า เพราะว่าผมไม่ได้เปลี่ยนเกียร์ ไม่ได้เปลี่ยนอะไรเลยนะ เออ เหมือนจะโดน nerf มาปะ เนี่ย เออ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 อันอันนี้อันนี้ผมไม่มั่นใจนะว่าบาวล็อกโดน nerf damage หรือเปล่านะ เพราะว่าผมไม่เคยเปลี่ยนอะไรเลย นี่นะพลังอา rune สีเหลืองก็ใส่เพิ่มแม่นยำรักษา แล้วก็ rune สีแดงก็ยังใส่อยู่ ซึ่งที่ผมรีวิวมันแรงกว่านี้นะครับ อันนี้มันทำไมเบาลงวะ อันนี้ผมก็อยู่แบบเดิมอ่ะ ผมใช้แบบเดิมแบบนี้มาตลอดเลยนะครับ ส่วนลุงหนวดนี่ก็ปั้นจาก hyper max เป็นเก้าดาว max ก็แรงขึ้นนะครับ แรงขึ้นกว่าเดิม เรื่องศักยภาพก็เหมือนกัน ใส่อ่า rune แบบเดิมเลยนะครับ ก็เป็น rune สีแดงนะครับ สีม่วงนะฮะอ่าสีม่วงจะเป็นอัตรา skill แล้วก็ เอ้ยผมไม่ได้ใส่สีเหลืองว่ะ แสดงว่าสีเหลืองผมไม่มีไงอ่ะ งั้นเดี๋ยวใส่สีม่วงไปก่อนอัตรา skill นะฮะ อ่ะ ไม่ได้ใส่แม่นอ่าสีเหลืองเพิ่มเดี๋ยวอ่ะเดี๋ยวค่อยไปใส่อนาคตก็แล้วกันนะครับอ่ะประมาณนี้นะครับก็เฮ้ยตกใจบาวล็อก damage ลดลงเว้ย นะ เพราะว่า เพราะว่าบาวล็อกตีมันไม่ไม่ไม่แบบเนี้ยมันต้องพอๆกับลุงหนวดอ่ะเดี๋ยวดูใหม่นะลุงหนวดครับ buff เดือนมันไม่มีเพิ่ม damage ไม่ใช่หรอ buff เดือนมันเป็นปล่อยตัวไวกับลดแร่นะถ้าจำไม่ผิด นะอ่ะมาเดี๋ยวดูกัน ยิง เนี่ยอันเนี้ยมันคือ damage บาวล็อกแต่ก่อน <laughs> คือไอหลอดหายประมาณเนี้ยมันคือ damage บาวล็อกแต่ก่อนแต่เฮ้ยทำไมมันเบาลงวะ หรือว่าจะ nerf ไปรอเดือนสิบเอ็ดแล้วเพราะว่าสิบเอ็ดจะเป็นแสงตัวใหม่หรือเปล่า <laughs> อันนี้ไม่รู้นะฮะเออ เนี่ยเฮ้ยมันมันเบาลงวะไม่รู้อ่ะอ่ะเดี๋ยวไปส่องดีว่าเขายังใช้บาวล็อกกันอยู่ไหมแต่ยังใช้อยู่นะเออถึงว่าจะเบาลงแต่ก็ยังใช้อยู่เห็นว่าทำมาเป็น combo ตัดแร่ได้เนาะอืม อัตราหลบอ่ะก็ยังเล่นอยู่นะอ่ะยังเล่นอยู่นะครับก็ไม่เป็นไรนะครับก็ยังเป็นตัวละครที่ยังเก่งอยู่แต่ก็อันนี้ความรู้สึกนะว่าเอ้ยเบาลงหรือเปล่านะในความคิดเพราะว่ามันมันแรงกว่านี้ปกตินะเดี๋ยวไปเล่น สี่สี่สี่ กันหน่อยว่า damage เป็นยังไงอ่าไอ้ด่านนี้นี่ต้อง damage หนักอะนะถึงจะยิงหายอยู่เหมือนกันเดี๋ยวมาดูกันว่าตัวเดียวจะไหวหรือเปล่านะบอสเก้าดาว max ของผมไป ปุ๊บ นี่ฮะมาเลยฮะ buff สองที ยิงฮะโอ้โหไม่ค่อยยิงนะติด buff ไปหน่อยนะตัวนี้อ่ะแต่มีจังหวะยิงอยู่นี่ครับผมขออมตะรอบนึง นี่ครับ อ่าค่อนข้างที่จะ อืมแม่นนะเออค่อนข้างที่จะแม่นนะก็เติมเติมอัตราใช้ skill มาหน่อยก็จะเห็นอ่าถุงเนาะถุงเงินสีม่วงๆเนี่ยโดนหลายตัวหน่อยนะครับค่อนข้างมีความแตกต่างผมเคยรีวิวไปแล้วเนาะว่าใส่โดนแน่นอนก็จะดีขึ้นมาอีกนะ อ่าถุงสี ม่วงๆอ่ะมันจะติดนะครับก็คือโดน skill นั่นเองนะครับ เอามา เดี๋ยวลองด่านนี้หน่อยดิแม่นขนาดไหนนะลุงหนวด เดี๋ยวไปลุย พี วี พี กันนะเก้าดาว max เป็นยังไงนะครับไป ชึบ อ่าไม่ยิงด้วยนะประเด็น เนี่ยแหละไม่ค่อยยิงเลยวะ ผมอาจจะต้องมีการเปลี่ยนปะ เนี่ยยิงละปึ๊บอ่ะเฮ้ยอันนั้นเพื่อนหรือเปล่าวะ <laughs> เพื่อนมาช่วยหรือเปล่าเมื่อกี้นะผมไม่ได้กดปล่อยนะครับเราไม่ได้มีร่างโคลนนี่หว่า อ่ะไปครับ ยิงหน่อยยิงให้เห็นหน่อยว่าเข้ากี่ตัวนะครับ เออ buff ละนะครับแล้วก็ buff อีกอ่าติด buff ติด buff แล้วก็ยิงปึ้งอ่าก็ ไม่ได้ไม่ได้หายหมดนะแต่ก็ยิงโดนหลายตัวอยู่เหมือนกันจากที่ดู นะ อ่ายิง อ่าโอ้โหอันนี้มันยิงข้ามไปตัวหน้าไง เออยิงข้ามตัวหน้ามานะไม่ค่อยใช้เลยนะอ่ะมาเดี๋ยวผมขอปรับเปลี่ยนเกียร์นิดหน่อยแล้วกันนะเอามาแทนล็อกเลยผมจะเอาเป็นตัว damage หลักแหละเดี๋ยวจะเอาชิ้นอื่นใส่ให้ล็อกแทนนะ อ่ะเอานี้มาจากล็อกเลย แล้วก็เอาอันนี้ใส่ให้ล็อกไปเพราะว่าบาวล็อกเนี่ยเขามีอ่าอัตรานี่นะเขามี buff นะครับที่เพิ่มอัตราการใช้ทักษะอยู่แล้วนะครับผมว่าถ้าเขา buff ตัวเขาเองเขาก็จะใช้ทักษะเนาะผมขอยืมอันนี้มาใส่ให้ตัวลุงหนวดก่อนเพราะว่าลุงหนวดเนี่ยไม่ค่อยยิงเลยอะนะ ขนาดนี้เติม rune สีม่วงไปนี่ยังไม่ค่อยติดนะครับยิงปืนเลยมันไม่ค่อยดีนะเพราะว่า Ranger ลุงหนวดเนี่ยออกมาควรที่จะออกมายิงเลยมันจะได้เปรียบในการสร้าง damage พี วี พี ช่วงต้นนะครับอันนี้ผมแนะนำเลยว่าพยายามปรับเกียร์เนาะเอามา ดูกัน เป็นไง buff มาแล้วก็ต้องต่อไปต้องยิง เนี่ยมันต้องแบบนี้นี่ฮะมันต้องอย่างนี้เออและดีขึ้นดีขึ้นยังไงเพราะว่าดังโงจันทาเนี่ยมีทางด้านอัตราความแม่นยำเพิ่มไปอีกใช่ไหมเนี่ยเอออัตราความแม่นยำทักษะเพิ่มไปอีกแต่ผมจะไม่ให้จบแค่นั้นผมจะสุดกว่านี้ก็คือผมขออนุญาตนะครับถอดตัวละครอื่นๆมานะครับจะเป็นทางด้านเอ่อ น่าจะเป็นบาวล็อกป่ะเอออันนี้ถือว่าผมปลดประจำการบาวล็อกเลยป่ะวะเพราะว่าบาวล็อกเนี่ยผมใส่ rune สีเหลืองไว้ไงแล้วมันไม่พอนะครับเอออาจจะต้องไปฟาร์ม rune สีเหลืองเพิ่มในอนาคตไหมใช่ไหม เออเพราะว่าผมใส่สล็อตอ่ะเดี๋ยวผมขอปลดประจำการเลยแล้วกันนะ เอาบอสลุงหนวดเป็นตัวหลักนะครับส่วนบาวล็อกผมให้เป็นตัวรองกันละกันนะฮะก็คือจะขอโอ้โหไม่ไม่รีดีกว่านะมีใบเดียวอีก กะว่าจะรีนะครับแล้วก็จะเอา rune สีเหลืองมาใส่ให้แต่ไม่เป็นไรแบบนี้ก็ได้เดี๋ยวผมขอจัดทีมสักครู่หนึ่งเดี๋ยวเราไปลุยใน พี วี พี กันนะครับว่าบอสลุงหนวดใน พี วี พี เนี่ยจะเป็นยังไงไปครับเรียบร้อยนะครับสำหรับทีมนะณตอนนี้ ไอ ดี ผมมีเก้าดาว max หกตัวแล้วนะครับก็ในอนาคตนะน่าจะเก้าดาว max สิบตัวได้อยู่นะครับอีกอนาคตไกลๆเดี๋ยวนี้เกมเริ่มแจกกบเยอะแหละก็นำทีมหลักเลยนะครับเป็นบอสลุงหนวดนะอ่ะมาผมมีขนนกอยู่แปดขนนะฮะเดี๋ยวไปลุยกันหน่อยเออว่าศักยภาพจะเป็นยังไงนะลุงหนวดเก้าดาว max นะฮะ combo ตัดแร่นะครับอ่ะหรือว่า combo แร่หนืดเนี่ยจะติดดีขึ้นไหมพออัพขึ้นเก้าดาว max มาแล้วแต่เสียดายนะยังไม่มีร่างโคลนถ้ามีร่างโคลนนี่จะสุดกว่านี้อีกนะอ่าก็จะออกมาเยอะกว่านี้แล้วก็ติดดีกว่านี้นะฮะ มาเกมแรกโอ้โหเกมแรกมาถึงก็โดนดันเลยว่ะ อือหื อ มาเกมแรกมาถึงโดนดันเลย ยังไง ยังไง ยังไงฮะ ไหวหรือเปล่าครับ เกมแรกมาถึงผมโดนเลย โอ้โหเรียบร้อยฮะเกมแรก <laughs> เรียบเลยว่ะโอ้โห เรียบร้อยฮะเกมแรกไม่รอด เออเฮ้ยปั้นเก้าดาวแม็กมานะไม่ใช่อ่อนลงนะ เอออ่าลุยกันต่อขอทีมตึงๆหน่อย นะลีลีก็จะแบบนี้แหละครับตึงมือหน่อยนะแต่ขอตึงๆหน่อยเออเนี่ยเอาแบบนี้เอ้ยมีตัวบินไม่เอา ขอแบบเก้าดาวแม็กเยอะๆหน่อยนะ เออเนี่ยแบบเนี้ยมาลุย ขอตึงๆนะขอตึงๆมาครับ ปั๊บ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 โอ้โหโอ้ ทำไมลุงหนวด cooldown ไวจังอะ <laughs> ไม่มีแร่ปล่อยบาวล็อกเลยอะเมื่อกี้ มานี่ฮะโอ้โหแค่ทีมแรกก็พอละ ยังไงติดใบฮะติดใบใบยมโอ้โหอันนี้ฮะ damage ล็อกขึ้นหัว ถุงเงินขึ้นหัวไหมไม่เห็นถุงเงินเลยอ่ะเห็นแล้วถุงเงินนะ อ่า ยังไงฮะจังหวะนี้โอ้โหเหมือนมันจะ reload ไวไปป่ะลุงหนวดอ่ะ เออ นี่ฮะมา มา เนี่ยมัน reload ไวไปว่ะผมต้องหาเกียร์เพิ่มนะอืม ผมอาจจะต้องโยกเกียร์กลับนะเพราะว่าบาวร็อกเนี่ยแร่เยอะ นะห้าร้อยเลยอะตัวเดียวนะครับโดดโดดมาทีมหลักผมอะคือทีมหลักผมไม่มีนะแร่ห้าร้อยอะ เต็มที่ก็สองร้อย สามร้อยอะมันมันโดดเกินไปอะครับอืม มันจะกินแร่ไงทำให้เราปล่อยทีมอื่นลำบากอะครับเนี่ย โดดเกินไปนะฮะ อ่าแต่ก็เห็นนะว่าไหวไหม ไหวเปล่าไหวดีดันขนาดนี้ เอออ้าวพัดปะพัดไป นี่ครับโอ้โหบ้านลุงหนวดยิงหายหมดบอกเลย นี่อ่ะหายหมดไม่ได้ยืน นี่ครับยิงมา ยิงมายิงมา อ่า มีต่อต้านห้าวินะครับแล้วก็ได้ฟื้นฟูแร่จากอ่าบอสลุงหนวดนะเมื่อกี้เห็นแร่เด้งขึ้นข้างบนอยู่ ยังไงอ่ะ ยังไงอ่ะ ยังไงโหจังหวะนี้ยังไงเหมือนจะเรียบ เรียบนะ เรียบร้อยนะครับเรียบร้อยลุงหนวดนะฮะผมอาจจะต้องปรับเปลี่ยนนะครับเอออาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยนอาจจะยังไม่ต้องเล่นแบบปล่อยตัวไวขนาดนั้นนะสำหรับลุงหนวดนะอ่ะเกมสุดท้ายนะเดี๋ยวผมต้องไปขอปรับเปลี่ยนเกียร์สักหน่อยละกันเพราะว่า เออรู้สึกว่ามันอาจจะยังไม่ perfect ในเรื่องของเกียร์เท่าไหร่มันยังไม่สมดุลเนาะเดี๋ยวขอหาทีมโหดๆเลยแล้วกันนะ อ่าเก้าดาว max เยอะๆนะครับตึงๆเลย ดูดิว่าผมจะไหวหรือเปล่า อืม หนึ่งสองสามสี่ห้าอ่ะมาทีมนี้มาลุยกันนะฮะขออนุญาตด้วยนะตีคนไทยนะครับผมนะอาจจะเช็คทีมคนไทยก็ขออภัยด้วย ไป เนี่ย มันมันเยอะเกินไปแล้วผมว่าลุงหนวดมันเร็วเกินไปอะครับมันมันเกินไปเร็วขนาดนี้นะ เราควร balance ปล่อยตัวอื่นด้วยนะจะปล่อยลุงหนวดตัวเดียวก็ไม่ได้นะ <laughs> เออเราต้อง balance หน่อยนะครับ เฮ้ยเรียบร้อยว่ะโอ้โหง่ายเลยทีนี้ อ่าเหมือนจะจบแล้วนะครับเรียบร้อยนะก็ ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ถือว่าดีไหมดีนะครับสำหรับลุงหนวดนะแต่ผมอาจจะต้องไปเกาอ่าขอไปเกาหน่อยไปเกาให้ตัวมัน อ่าดีขึ้นกว่านี้หน่อยนะครับมันอาจจะปล่อยตัวเยอะจนเกินไปจนผมมองว่ามันไม่จำเป็นเนาะก็เดี๋ยวขอไปปรับเกียร์ปรับอะไรนิดนึงนะฮะไว้เจอกันคลิปหน้านะครับขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบนะครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ